มากันแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ อันนี้เราต้องมาอัดใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้มันออก
แม่นว่าเดี๋ยวนี้คันพวกพี่น้องถือศาสนาพุทธอย่าสิเมามัวนอนให้ตื่นตาหาคนความจนแค้นดินแดนบ่คือเก่าบัดหาเขาขาดหน้าบัดหาป่าขาดน้ำสิหลงโอ้เอาหา
ศาสนาพุทธยาสิเมา เอ้ยเออเป็นซอมบี้ดีไหม
หินขาดฟ้าป่าขาดบึงน้องมีแต่กองหาลายบ่หินตองดูพื้นมื่นตาจองมองดูลูกแน่อย่าสิเห็นแต่ได้ถนน
อ้าวเฮ้ย
ใส่น้ำพุทธองค์เก้าหามท่ายกอุบาสกสีกาผู้เคยถือมันพากันหันหัวเข้าในข้องพุทธบาท
ข้ายิ่งไม่มีปืนอยู่เอ้า
สินหายาไรพุทธองค์เก่าไว้ทำนายโลกตอนปลายสี่สิบห้าโยกี่ยุคกลางสิไว้บุญคนบุญน้อยโจรม่านมีมากความบดอยากจังว่าเป็นเครื่องกันตันไว้บ่ใส่ไตโลกความสิกลายเกิด
อย่าอ่ะยิงยิง
เป็นอยากเที่ยวกินคนใดแถวทะเล
อ้าย
ลงมาแต่อากาศโลกกระธาตุในกวงสิ
เออระเบิดมันก่อนยายมันมา
ดินสิแตกทำลายคำทำนายของพระองค์บอกอานนท์ไว้ไผผู้ทำบุญสร้างบาร
ดีขอบคุณ
มีได้เห็นหน้าพระศรีสู้มือนี้ปีปนคนคงมีแต่ลงหนทางบ่เห็นตองดูเจ้าสู้มือนี้ปีปนคนคงมีแต่ลงหนทางบ่ลำแลถึงเจ้ามีแต่เมา
เออช่วยกันก่อนเนี่ย
แต่เมาเปลือกกลัวไฟหอนบา
ยายเน่รอด
อยากเป็นดีอยากให้มีเงินทอง
นะฮะ บับบอสมาเหรอ
ได้บัตรปือเพื่อพวงบ่หัว
เอ้ยหนี ทุกคนหนี
พวกบ้านคิดเบิ่งให้มัน
ไม่หนีกูกูให้บอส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 ไม่กล้าแทง
ทางอุบายสอนให้ตามใจให้เรียบใส่ไผผู้มากขึ้นทั้งใจสิแต่
เอ้ยยิง
และให้เว้นข้อห้ามฉันกลายเป็นก่อนหันไปทาง
เฮ้ยยิงดิวะไอ้สัตว์
เพิ่นว่า
ยา
แห่งไก่สวนก่อนครึ่งกลาง
ขอบคุณที่ช่วยอ่ะยายเพื่อนๆช่วยด้วย
เป็นของธรรมบนพระองค์ไผสี
ยายบ๊ายบาย โอ้ยทุกคนทุกคนพวกเราอะหนีก่อนยายซอมบี้
สมาธิใจสงบอย่าสิไป
ยายเร็วช่วยหน่อยโอ้โหย
ร่วมไว้ทำใจให้สะอาดปราศจากเครื่อง
ข้าจะยิงตัวใหญ่มันเอง
ข้อที่สามมาไว้สมาธิปัญญาเป็นสำคัญควรคิดแต่ทางดีล้วนมวนที่เคยจัดเข้าทั้งพระองค์ได้กล่าวสาวอีนั่งได้เบาพ่อจ้าให้ต่อก่อนสีนวลนวลส่วนน้องไว้ก่อนเท่านั้น
มันเพิ่มพลังแล้วหรือว่าเราขึ้นไปกันเถอะครับทุกคน
โอ้ละน้อ
แล้วจะตกมาทำไมอ่ะเดี๋ยวมันรู้
แก้มเอ้ยแก้มเป็นเอินแก้มอายเป็นเอินหงเอ้ยหงลอยมากาเอ้ยกาลอยเซินมันหลด เสินแต่เงาอยู่ในน้ำ โอ้ยน้อ นวลเอ้ย แม่นว่า เดี๋ยวนี้คือนาที่ว่างเวินอยู่กลางสายน้ำยามเมื่อลมมาต้องพี่ละอ่องฟองฟังเฮือกะจังบ่หลุมจุ่มปิ่งสู่บังบ่มีบอนสีจังธรรมศาสตร์แปรปวนผู้ใดล้วนก็คงตายหมอสิไว้วางแนงเพิ่นจังเตือนเฮาไว้เป็นคำพญาย่อยเถ่าแกเล็กนมหน่อยให้เอาเข้าใส่ตัวอย่าไปเมาหมกมัวคิดขัวมัวเมามีความหูถ่วมหัวนั่นเอาตัวบ่รอดเปรียบคือตาบอดแจ้งแง่งเงากับบ่ซองของตัวมีอยู่แล้วบ่เอาใส่แม่นทางยังกาลูกอ้างมั่งปันตะฟังน้องดูนแนวมีทุนบ่หา
ง่ายตัวแข็งเออของผมหน้า
ไก่ขันเยินคือเกินไก่กวนคือขนวนหมากข้าวไก่มือทานสามแนวบอนห่างบ่สามคูบครัวมัวเมา
เฮ้ยปกป้องค่ะ
มีความหูท่วมหัวนั่นเอาตัวบ่รอดเปรียบคือตาบอดแจ้งแง่งเงากับบ่ซองของตัวมีอยู่แล้วบ่เอาใส่แม่นทางยังกาลูบอ้างมั่งปันตะฟังน้องดูนแนวมีทุนบ่หาเก็บสังสิมีแห้งใส่
อย่าฆ่าตายพวกเจ้าช่วยกันก่อน
รถไก่ขันเยินคือเกินไก่ควรคือขนวนหมากข้าวไก่มือทานสาม
ง่าย เอื้ออะ อะอะอะเดี๋ยวบูม
แนวบอนห่างบ่สามคูบครัวมัวเมามีความหูเต็มตัวเหยียบขี้งัวเต็มตีนแม่นถึงคำนี้
เอื้อ ตายคนแน่ <laughs> อย่าคิดว่า
ไผแล้วแต่ข้าวหลามส่วนผู้สับพันหูเพิ่นอ้างจ้าเบาเก่าไข่มีบ่กินนั่นบ่ใส่
เออทุกคนครับ
ป่าไม่จ้าเบาคือคนขี่แต่นี่มีทรัพย์สินมากล้นบ่มีเตืองต่อทานนางตาเหลือกม่านม่านเห็นพระบ่ย้ำแย่งทรัพย์สินเงินทองทับถม
โอ้หา
ไว้
เดี๋ยวผมจะเปิดเออโอ้โหย
ตายแล้วลงไปในอเวจีขุมขึ้นแห่งสุบเล็กนอนขุมดึงถึงขี้พูนเขียวกาสูบทองกอดเกี่ยวยืนจองข้อหอยค่อยทะจอคุ้มตายเจ้ากูลูกกินหมาบักแตงกัดทืน
จากหัวนะ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ โหย
ลงลางแก่จาหน้าลูกได้แต่ตีซ้ำนำหัวพวกนี้ลงบาปพวกกีตานีเลือกเกิดแนวคนเดินผิดทางส่วนบุญบ่มีให้
จากหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกซุ่มหนึ่งนั่นกินบ่ใส่นั่นเป็นหนี้เท่าตายกินหลายๆแล้วบ่ให้ติดเลยพอจะหลอดกินของไผแล้วสอดบ่มีทางสีให้จุกใส่ตั้งแต่ใดกินอิ่มแล้วจกไว้ถึงหมื่นถึงแสนไปถามเอาแล้วงอนแงนโยกมือแบพร้อมเขาเว้ากันว่าจอมด่านพญา
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน มากันเลยครับทุกคน เฮ้ยมาช่วยกันก่อนดิอ้า
หอบจุกศาลาจนกระดูกเขาหมอกมีหนึ่งหัวตายแล้วลงไปขัวนอนแผ่นเน็กแดงนอนสาแข้งทนทุกอยู่หน่วยโลกกันหุ่นเบิดกำแล้วจังมาเกิดเป็นมางัวขั้วให้เขาขี่ให้เขาตีใส่อ่องโดดึงทืนแก่ไทยสีหน้าทุ่มตุ่มน้องแน่นาเท่านั้นนา
ว
โอ้
อีกแล้ว
โอ้ ละน้อ
หัว
แก้มเอ้ยแก้มเป็นแวนขั้นแก้มอายเป็นแวนเมียอายตายเป็นแทนให้น้องเป็นผู้แทนบ่ได้ บ่ โอ้ยน้อ นวลเอ้ย แม่นว่าเด้อนายมันการลำนี้มีมาหลายอย่างละวงยังกะสร้างอีนางได้เรียบร้อยเป็นเกียงสู่อันลำวงเล่าว่านั้นเตยสูงลำคงบ่ต้องโกงเสียงคุยย่านบ่สุยคนคนผลออกมาเด้อเท่าก่อนลำมาแข็งบ่ต้องแข็งดอกเจ้าแข็งได้แต่เถื่อเดียวก่อนได้เพชรได้เหี่ยวสาดามาเลยแบบจังหวะโมหอกศอกสุนมาดุนแล้วลำวงแก้วลำวงข่าภาษาหยังแหงเก่งบุญเพ่งได้เรียบร้อยห้ำน้อยเจ้าอยาเสียงนักเลงไก่จิกโกแก่เป็นแต่หัวแท้แท้ใส่สูงขาปานนานนานข่อยกะจังมาเห็นแม่นอีหยังคือเอ็นนั่นอยู่ใต้สายดูดูไปนั่นคือดูกหมูเป็นคือหัวคันอยู่เป็นตะดูแท้นอ รูปร่างนั่นคือปลาก่อเป็นตะดูแท้นอย่านเกิดลูกหน่อยไม่ ปีใหม่หาเที่ยวผู้หญิงแม่นอีหลีจริงๆนั่นผู้ใจหน้า
โอ้โหทุกคน
ลำฟอนทั้งเอวเจ้าก็อ่อนหัวจอนฟ้อนเพิ่นขึ้นปันง่าสร้างสี่แสนหัวยุ่มแป้นมาแน่หำแดงแพงในที่เงินทองเที่ยวไต่แต่ทางส่องของมันขึ้นมื่นตาบ่เห็นแขนขึ้นมาแล้วทุ่งทุ่งผ้าใส่เขา ตัวเจ้านั้นอยู่บ้านใดเจ้าเป็นลูกคนไทยบ่หรือเมืองฝรั่ง อยู่ฝั่งหนองคายหรือเวียงหรือจะอยู่ทางเมืองอุดรขอนแก่น บักแฟนของอายเป็นน้องหรือแมงดาปีกทองคุมซองหากิน
โอ้โหทุกคนครับ
ได้ยินเขาเล่าใส่หูว่าเอาเมียขายหูอยู่สี่แยกไฟแดงแข็งมาแม่แข็งแต่แต่ยามเหี่ยวบัดถ้าเหี่ยวออกแล้วอีกน้องก็บ่ปานย่านแต่เจ้านั่นบ่กันทั้งก่อนกันแต่หัวจอนฟ้อนกันไก่แต่แนวนั้นขันมาแม่ขันมาคือไก่ย่านเจ้าสู่บ่ได้ทั้งไก่บ่แม่นตึงจริงอยู่บ่มือพอบักหำโทนตา
ฮาไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห
เอาเอากับข่อยสตางแดงบ่ให้แต่งสิเอาตายแต่แบ่งแพงไว้ใส่กระเป๋าเบ้าหยอกเล่นอย่าสิเครียดไว้หลายใบสติของมายาฝันเท่าของน้องของมันแพงมุ่นเข้าให้มาเอาแสนสีขั้นเป็นเจ้าอยากสีมาอยู่ดอนออกท่าฟ้อนแอกท่าว่าแขนแฟนให้ลำวงเล่ายาวมาเบิ่งดูอายเดือนไงแจ้งยามมือแรงสาดสองสาวอยู่รอริมของเขาลำเก็บดอกฝ่ายยามแรงแหงเพิ่น
ยืมกดไล
แฟนเสียง
ค์
นอเยินเยินเตือนเตือนดังไก่ลำผู้ไทยแหมลาวผู้บ่าวหลงห้อง
กด แชร์เออเดี๋ยวทำ gif ให้นะครับทุกคน
ทำน้องนี้บุญเพ่งสิได้ว่าออกจังหวะแอกท มาเต้นใส่กันสีหน้านวลมวนไว้สะก่อนเท่านั้นนา